ในกรณีที่ญาติเราเนี่ยครับเสียชีวิตมันก็จะมีมรดกอยู่กองหนึ่งนะครับ ซึ่งจะตกแก่ทายาททีนี้ไอ้พวกมรดกเหล่านี้นะครับจะแบ่งกันยังไง ถ้าสมมุติว่าเป็นเงินสดเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็สามารถที่จะแบ่งกันหารเท่าๆกันได้ แต่ทีนี้มันมีทรัพย์สินบางประเภทเนี่ยอย่างเช่นที่ดินรถยนต์ หรือว่าสร้อยคอทองคำอะไรต่างๆพวกนี้จะแบ่งกันยังไงนะครับในเมื่อสมมติทายาทเนี่ยถ้าไม่ได้มีคนเดียวนะคนเดียวมันก็คงรับไปคนเดียวแหละก้อนหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติมีสองคนขึ้นไปสามคนขึ้นไปได้ที่ดินมาผืนหนึ่งอ่ะที่ดินเนี่ยอาจจะตัดแบ่งได้ใช่ไหมฮะตัดแบ่งเอาคนเอาตรงนี้ไปคนนี้เอาส่วนนี้ไปก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าเกิดว่ายินยอมกันก็โอเคตกลงกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยวิธีแบ่งจะแบ่งกันยังไงนะครับ ตรงเนี้ย มันไม่มีกฎหมายหรอกที่จะมาระบุนะครับ แต่ว่า วิธีที่จะตกลงกันอันดับแรกเลยนะครับ ก็คุยกันนะฮะคุยกันถ้าสมมุติว่าตกลงกันได้อะมีที่ดิน ยี่สิบ ล้านนะครับนายกเอาไปนะครับ คนที่สองมีรถเบนลี่ ยี่สิบ ล้านนะครับนายขอเอาไป คนที่สามมีรถรถสลอย ยี่สิบ ล้านอ่ะแบ่งกันมันก็จบนะครับ คนละชิ้น คนหนึงได้ที่ดินอีกคนหนึงรถยนต์อีกคันหนึ่งอีกคนหนึงก็รถยนต์อีกคันหนึ่งก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะบางทีที่ดินไอ้สิบล้าน รถยนต์ สองแสน อีกรถยนต์อีกคันหนึ่งแปดแสนเนี่ยจะแบ่งกันคนละชิ้นเนี่ยมันก็ยากนะครับ ก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับว่าใครจะเอาไงแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่สามารถที่จะแบ่งกันเป็นชิ้นๆได้นะครับ ก็อาจจะเอาไปขายนะครับ ขายแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่มาแบ่งกัน ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้วิธีที่สองถ้าเกิดว่ามันตกลงกันไม่ได้เนี่ยก็เอาไปขายซะ ทีนี้ ถ้ามีใครไม่เอาไปขายปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของผู้จัดการมรดกละสมมติผู้จัดการมรดกเนี่ย ไม่ยอมขายจำหน่ายมรดกสักทีนะครับ แล้วก็ไม่เอาเงินมาแบ่งสักที อันนี้ก็อาจจะไปร้องเพิกถอนผู้จัดการมรดก หรือว่าไปแจ้งความนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการยักยอกทรัพย์อะไรขึ้นมาก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยการแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยสามารถทำได้โดยอันดับแรกนะครับ ก็พูดคุยกันไกล่เกลี่ยกันแบ่งทรัพย์สินตามที่สมควรตามความเต็มใจตามความสมัครใจนะครับอันดับสองเนี่ยถ้าเกิดว่าทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นของรวมๆกันเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปขายนะครับ แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะแบ่งทรัพย์สินมรดกที่มันเป็นก้อนนะครับ หรือว่าที่มันไม่สามารถที่จะแบ่งกันได้แบบชัดเจนเหมือนเงินสดนะครับผมอย่างที่ดินเนี่ยก็ไป ตัดแบ่งได้นะครับ พอตัดแบ่งถ้า คนนู้นอยู่มาก่อนนานแล้วอะไรเงี้ยก็ถ้ามันยินยอมมันก็ได้อะนะฮะถ้าไม่ยินยอมก็เอาไปขายซะแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่แต่ว่าถ้าบางคนที่ดินมรดกเนี่ยไม่อยากขายเนี่ย อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ คุณก็ต้องตกลงกันเองว่าตกลงแล้วจะเอายังไงนะครับ อาจจะฉันอยู่ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวจ่ายเงินส่วนต่างให้ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ตกลงกันเองนะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นหลักการคร่าวๆในการแบ่งทรัพย์มรดกนะครับ ที่มันไม่สามารถที่จะแบ่งได้แบบชัดเจนนะครับ ก็ วิธีนะครับถ้ามันตกลงกันไม่ได้เนี่ยก็เอาไปขายนะครับ แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันก็แค่นั้นเองครับ